โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารหลังใหม่สูง สี่ ชั้น ยี่สิบสี่ ห้องเรียนในวงเงินงบประมาณกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนอำเภอเมืองพังงานายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายประยูรรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาร่วมเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ขนาดสูง สี่ ชั้น ยี่สิบสี่ ห้องเรียนงบประมาณการก่อสร้าง ยี่สิบแปดล้านแปดหมื่นแปดพัน บาทโดยมีพระเทพปัญญาโมลีรองเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด เป็นประธานคณะสงฆ์ประกอบพิธีพุทธาภิเษกแผ่นศิลาฤกษ์เจริญพระพุทธมนต์และสวดพระพรชัยมงคลคาถาซึ่งมีคณะศิษย์เก่าคณะครูนักเรียนผู้ปกครองเข้าร่วมพิธีและร่วมแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนที่ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ในครั้งนี้นายกำจรอุทัยวัจนพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนกล่าวว่าทางโรงเรียนได้รับการอนุมัติในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่แบบ สาม สอง สี่ ทับ ห้า ห้า ขอในเขตแผ่นดินไหวขนาดสูง สี่ ชั้น ยี่สิบสี่ ห้องเรียนในวงเงินงบประมาณก่อสร้าง ยี่สิบแปดล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาทจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งได้ใช้ระยะเวลาในการประสานงานงบประมาณเป็นเวลาหลายปีและได้รับการสนับสนุนโดยนายธำรงเจริญกุลอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาสำหรับอาคารหลังใหม่นี้จะช่วยลดความแออัดของสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองได้ไว้วางใจว่าบุตรหลานที่เข้าเรียนในสถานศึกษาที่มีความพร้อมทั้งบุคลากรและสถานที่อีกด้วย
ไม่มีอะไรนะเจอได้เจออะไร
ตุมหัง ขิปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะ อายุจวันโนจะโภคังโหติจยสวาสตวาสาจะ โยจะเจวะเต